Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับ สวัสดีครับ ช่อง SPORT FAN 99 นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั่วโลกนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกสี่ เราจะไปที่โคปาอเมริกาครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อาร์เจนตินาเจอชิลีนะครับ เวลาการแข่งขันตีสี่นะสนามเอสตาดิโอนิตอนซานโตสนะครับ สนามกลางริโอเดจาเนโรของบราซิลนะฮะ เรทไทยอาร์เจนตินานะครับ ต่อครึ่งคุบลูกเท่านั้นนะฮะ ชนะได้ตังค์ไปเลยนะครับวันนี้เจน่านะครับจัดทีมระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ โดยมีเซกิโล อากิโลกุลนะฮะเลโตโน มาติเนส เรโดโอ เมสซี่ครับ โรดิโก เดปอน แล้วก็อังเคล ดิมาเรียนะครับ เรอันโด ปาเรเดสนะครับ ลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับ ด้านชิลีครับจัดทีมระบบ สาม ห้า สอง ครับ โดยมีเอโรวากาสนะครับ ฮวนบัวเซฮูนะฮะอันโตโนวิลดาว เอลิกปูกาว แล้วก็ซาร์อาลากินนะครับ ลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับ คาดว่าเกมนี้ครับอาร์เจนตินาฟอร์มช่วงหลังเล่นในทิศทางที่ดีนะครับแม้เพิ่งเสมอ สอง เกมติดต่อกันทำให้เสมอรวมกันแล้ว สาม เกมตลอด สี่ เกมหลังที่ผ่านมานะฮะ และกำชัยเหลือเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ตลอด สี่ เกมหลังนะครับ แต่เก็บชัยรวมกันแล้ว สาม เกมตลอด หก เกมหลังที่ผ่านมาพวกผลงานไร้พ่ายยาวนาน สิบสาม เกมหลังนะครับ เกมรับเกมรุกหวังผลได้นะฮะ ด้านชิลีฟอร์มช่วงหลังเล่นได้ดีครับ คว้าชัย สองในสาม เกมหลังนะฮะ แม้มีเสมอนะครับ สองนัดหลังสุดแต่ก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ตลอด หก เกมหลังที่ผ่านมานะฮะแนวรับแนวรุกเล่นหวังผลได้ครับ แบบนี้นะครับ อาร์เจนตินานะฮะ ดูเหลื่อมกว่านะครับ มีสภาพมากกว่าคิดว่าน่าชนะได้นะ ดูราคาน้ำอีกทีหนึ่งนะ ไหลไปเยอะหรือเปล่า ราคาอาร์เจนตินาเมื่อวานเปิดมาครึ่งคุบลูกบวกสิบ วันนี้ไหลน้ำครับ ไหลลงเป็นครึ่งคุบลูกลบสิบครับ คิดว่าชนะได้นะ ชนะหนึ่งลูกก็ได้ครึ่งหนึ่งครับ ชนะสองลูกได้เต็มไปเลยครับ พรุ่งนี้ลุ้นอาร์เจนตินาครับ ยิงเยอะยิงน้อยเท่านั้นนะครับ จัดอาร์เจนตินาเลยฮะ คู่ต่อไปครับเราจะไปที่ ปารากวัยนะฮะเจอโบลิเวียนะครับ รายการเดียวกันนะ โคปาอเมริกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เวลาการแข่งขัน เจ็ดโมงเช้านะครับ สนามเอสตาดิโอโอลิมปิโก เปโด ลูโดวิโก เซเตล่านะครับ สนามโกยาน่าของบราซิลนะครับ เรทไทย ปารากวัยต่อลูกควบนะฮะ ปารากวัยในวันนี้นะครับ จัดทีมในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับ โดยมีอันโตโนซินวานะครับ อเลฮันโด โมเรโนนะครับ อังเคโรเมโน ออสการ์ โรเมโรนะฮะ อันเดคูปัส ริชาร์ด ซันเชสนะครับ จูเนียร์ อลอนโซ แล้วก็ฟาเบียน อาบูเอนานะครับ ลงสนามเพื่อทีมปารากวัยได้ในวันนี้นะครับ ด้านโบลิเวียนะครับ วันนี้จัดทีมระบบ สี่ สี่ สอง ครับ โดยมีมาเซโล โรเมโน มาตินนะฮะ อังวาเลส โรเบโต เฟร์นันเดส เลอันโด นุสเซียโนนะครับ เอวิน ซาเวล่า แล้วก็ ฮวนการลอสอาเซ่นะครับลงชื่อสนามโบลิเวียได้ในวันนี้นะครับคาดว่านะฮะเกมวันนี้ปารากวัยฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับทำดีที่สุดเพียงแค่ผลเสมอสามเกมติดต่อกันเท่านั้นนะฮะก่อนแพ้อีกแล้วในเกมล่าสุดครับยังควานหาชนะไม่เจอเลยนะตลอดสี่เกมหลังที่ผ่านมาฮะและปาชัยนะครับเป็นเกมแรกตลอดเก้าเกมหลังที่ผ่านมานะฮะด้านโบลิเวียครับผลงานช่วงหลังกระเตื้องขึ้นนะครับหลังแกว่งมาพักหนึ่งนะก่อนกลับมาคว้าชัยนะครับเก็บผลเสมอสองในสามนัดหลังนะฮะแม้สามารถกำชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอดแปดเกมหลังที่ผ่านมานะครับแต่แบบนี้ครับปารากวัยน่าจะได้หวังผลได้มากกว่าครับและคิดว่าน่าจะเบียด โบลิเวียไปได้ครับ หนึ่งศูนย์ นะ สอง สองศูนย์ อาจจะยากหน่อยนะครับดูราคาน้ำไหลแป๊บนึงฮะปารากวัยเมื่อวานเปิดมานะฮะราคาครึ่งคุบลูกนะวันนี้ไหลเป็นหนึ่งลูกแล้วก็ไหลเป็นลูกควบนะครับคู่นี้บอกแล้วนะฮะปารากวัยชนะแน่ครับแต่อาจจะถึงสองลูกหรือเปล่าไม่รู้นะคนเททางปารากวัยราคาไหลขนาดนี้นะครับ ถ้าลูกควบนะฮะลองโบลิเวียดีกว่าผมคิดว่าชนะลูกเดียวนะ นะไปกินมุมนึงดีกว่า ผมคิดว่าแพ้ลูกเดียวเผลอไม่เสมอด้วยยันมากๆครับบอลแมตช์แรกครับคิดว่าน่าจะเหนื่อยกันหน่อยเหนียวกันหน่อยนะครับคู่นี้ให้ลองโบลิเวียลูกควบไปเลยฮะทีเด็ดสองตัวนะครับคู่แรกให้จัดอาร์เจนตินานะครับครึ่งควบลูกนะคิดว่าชนะได้ครับลุ้นยิงสองลูกนะครับส่วนคู่ที่สองครับให้ลองโบลิเวียครับลุ้นเสมอครับลุ้นได้แพ้ลูกเดียวเท่านั้นนะครับยังไงก็บวกนะครับแนะนำเว็บดีๆครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาได้เลยนะครับบริการดียี่สิบสี่ชั่วโมงฝากถอนภายในหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองครับฝากไว้ดวงใจด้วยครับเมื่อวานบราซิลเราก็บวกกันไปนะฮะยังไงนะครับใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดมาออกตัวกันได้ครับเรามีหลายรายการมากๆสำหรับฟุตบอลนะครับแล้วก็มีหลากหลายราคาท่านเลือกได้เลยนะฮะยังไงวันนี้ฝากช่องนะครับกดไลค์กดแชร์เฮงๆรวยสวัสดีครับ